สวัสดีครับทุกท่าน วิดีโอนี้ยินดีเสนอ เทคนิคการผูกเชือกด้วยเงื่อน Munter Hitch และ Super Munter Hitch ซึ่งเงื่อนนี้มีประโยชน์ในการผูกเพื่อโรยตัวลงมาจากที่สูงโดยใช้อุปกรณ์เช่น carabiner ยึดกับข้างบน แล้วเราก็สามารถยึดตัวเรากับเชือกหลักแล้วโรยตัวลงมาโดยใช้เชือกหลัก แล้วบังคับการเลื่อนการการเลื่อนลงด้วยเชือกวิ่งตัวนี้นะครับ ลักษณะนี้เห็นไหมครับ ถ้าเชือกหลักดึงเชือกหลักเดียว แต่ถ้าเราต้องการจะหยุดเราก็จับเชือกวิ่งเนี่ยประกบกับเชือกหลักไว้แบบนี้ อันนี้เขาเรียกว่าเงื่อนที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นเงื่อน Super Munter Hitch วิธีทำถ้าพร้อมแล้ว เรามาเรียนรู้และฝึกทำไปด้วยกันเลยครับเราเตรียมเชือกกับ carabiner ที่จะผูกเนี่ย ถ้าเราจะโรยตัวนะครับ เราจะยึด carabiner ไว้ที่ข้างบนสูงๆ คือตัวนี้ หลังจากนั้นเราจะนำเชือกผูกยึดกับ carabiner นะครับ ด้วยการเปิด carabiner เข้าไป เชือกฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นเชือกวิ่งนะครับ หลังจากนั้นวิ่งมาบิด carabiner นะครับ แล้วก็วิ่งเข้ามา carabiner อีกรอบหนึ่ง ก็จะได้แบบนี้ ตัวนี้เป็น Munter Hitch เนี่ยเห็นไหมครับ ตัวเราจะอยู่แบบนี้ ดึงรูดลงมา แต่ถ้าต้องการที่จะหยุดเราก็จับเชือกวิ่งตัวนี้ ถ้ารูดลงอีก แล้วก็ปล่อยเชือกวิ่ง แล้วก็รูดลง แบบนี้ ถ้าต้องการหยุดก็หยุดยึดเชือกวิ่งกับเชือกหลักคู่กัน แต่ถ้าจะให้มั่นคงมากขึ้น เราจะผูก Super Munter Hitch โดยใช้เชือกวิ่งวิ่งไปข้างล่างเส้นหลัก แบบนี้ แล้วเปิด carabiner แล้วสอดเชือกวิ่งเข้าไป ได้แบบนี้ อันนี้เป็น Super Munter Hitch รวมสองวิธีผูกเชือกโรยตัว เราสามารถโรยตัวลงจากบนลงล่างได้อย่างมั่นคงปลอดภัย ขอบคุณที่รับชม หากวิดีโอนี้มีประโยชน์ ฝากกดถูกใจ กดติดตาม กดแชร์ หรือคอมเมนต์มาเพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอในครั้งต่อไป สำหรับวิดีโอนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ